สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านหมู่บ้านคนจนของเราค่ะ ก่อนจะไปรีวิวบ้านหมู่บ้านคนจนของเราทุกคนก็ต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ งั้นก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้ไม่เสียเวลากันนะจ๊ะที่รักทุกคน โอเคกดตรงนี้นะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่เสียบ ID ได้เลยค่ะ ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ทุกคนก็สามารถลองเอาไปเดินได้นะคะแอดมินขอกดโอเคแล้วจ้า กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดคำว่า done นะคะทุกคนเนาะโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงนะคะรอ a little bit จ้าโอเคได้แล้วค่ะทุกคน แอดมินขออนุญาตกดออกดีกว่าว้าวบ้านของเราก็อยู่ไกลมากเลยนะจ๊ะทุกคน อยู่ประมาณ 300 เมตร วันนี้แอดมินขออนุญาตบินไปดีกว่า ก่อนจะไปเราก็ต้องคืนให้สูงๆก่อนนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวแอดมินขอบินไปแป๊บนึงก่อนจ้า เราต้องคืนให้สูงๆจ้าทุกคน โอเค ได้แล้ว โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางไปกันเลยจ้า ไปแล้วจ้า โอ้โห เราก็ต้องค่อยๆบินไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคนระวังจะแบบไม่ชนบ้านของคนอื่นอะไรประมาณนี้เราป้องกันไว้ให้ดีที่สุดนะคะทุกคน เราก็บินไปตามลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้นะคะทุกคนแอดมินลืมบอกนะคะ ถ้าใครมี ID อยากให้รีวิวบ้านทุกคนก็ใส่ใต้คอมเมนต์คลิปของแอดมินได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแอดมินก็ไปรีวิวบ้านให้จ้า โอ้ยถึงแล้วค่ะทุกคนหมู่บ้านคนจนของเราน่ารักมากๆเล ย สวยงามที่สุดเลยนะคะทุกคนโอ้โห ว้าวนี่ไงเป็นชื่อเจ้าของหมู่บ้านนะคะทุกคนแอดมินขออนุญาตบินดูให้ชัดๆก่อนนะคะ โอเคถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ไงอันนี้น่าจะเป็นชื่อเจ้าของบ้านของเขานะคะเป็นชื่อเจ้าของหมู่บ้านจ้าเดี๋ยวแอดมินขอลงก่อนถึงแล้วนะคะทุกคนเราก็ต้องให้เครดิตคนที่สั่ง ID นี้คืนมาด้วยนะคะทำออกมาได้ดีที่สุดเลยสวยงามอลังการที่สุดน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูข้างในหมู่บ้านดีกว่า ว้าวเข้ามาข้างในหมู่บ้านแล้วทุกคนรู้สึกว่าสดชื่นมากๆเลยโอ้โห ทุกคนมีบ่อน้ำด้วยนะคะแอดมินขออนุญาตลงเล่นน้ำนิดนึงก่อนโอ้ยมีความสุขมากๆเลย ลงแล้วรู้สึกแบบตื่นเต้นมันดูดีที่สุดอะทุกคนเนาะมันน่ารักมากๆเลยดูสิฮ่า น่ารักมากๆแอดมินเห็นแล้วชอบค่ะว้าวไปฝั่งไหนเอ่ยฝั่งนี้เอ่ยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวแอดมินขออนุญาต กระโดดคืนดีกว่านะคะโอ้ตายแล้วมันกระโดดไม่ได้ค่ะทุกคนไม่เป็นไรลงตรงนี้ก็แล้วกัน โอเคเดี๋ยวแอดมินขอดูบ้านหลังแรกก่อนว้าวทุกคนบ้านหลังแรกของเราก็มีที่นอนด้วยนะจ๊ะที่นอนของเขารู้สึกดูดินิ่มนอนแล้วสบายมากๆเลยจ้า โอ้โหน่ารักสุดๆเลย โอเคมีห้องครัวด้วยนี่เป็นห้องครัวของเรานะคะว้าวโอเคเดี๋ยวแอดมินเข้าไปดูบ้านที่สองกันเลยจ้าโอ้ตรงนี้น่าจะเป็นแบบแปลงปลูกผักนะคะทุกคนสามารถปลูกผักปลูกอะไรเก็บไว้กินได้ อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้ของเราถ้าตรงไหนมันรกๆก็ตัดทิ้งได้เลยนะจ๊ะมันดูน่ารักดีสุดๆอ่ะโอเคเดี๋ยวแอดมินขออนุญาต ขึ้นไปดูบ้านหลังที่สองก่อน ว้าวบ้านหลังที่สองของเราก็ดูน่ารักไม่ย่อยนะจ๊ะทุกคนดูสิโอ้โห ก็เหมือนกันนะจ๊ะ <laughs> โอเคก็เหมือนกันเลยจ้ะทุกคนเนาะบ้านที่สองกับบ้านที่หนึ่งเหมือนกันเดี๋ยวมันลงก่อนว้าวหมู่บ้านของเราน่าจะแบบมีแค่สองบ้านแน่ๆเลยแต่ว่าโอเคอยู่สวยงามที่สุดเลยเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปวิ่งดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ น่าจะเป็นแบบ ฝั่งนี้ออกไม่ได้จ้าทุกคนโอเครอบบ้านของเรามันก็ไม่มีอะไรเนาะก็มีประมาณนี้แหละเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปรีวิวที่อื่นต่อจ้า ฝั่งนี้แอดมินก็รีวิวแล้วตรงนี้น่าจะเป็นแบบ ร้านชำขายของเล็กๆน้อยๆสำหรับหมู่บ้านของเราจ้า โอเคเอาเราขึ้นสะพานไม้ดีกว่าว้าวมีสะพานด้วยนะคะทุกคนมีสะพานข้ามแม่น้ำด้วยทุกคนถ้าตื่นมาตอนเช้าก็สามารถหาปลา เก็บนี่เก็บนู่นได้อุ้ยแอดมินไปดูในสวนเขาก่อนว้าวทุกคนสวนเขาดูน่ารักมากๆเลยดูสิโอ้โหสวยงามสุดๆเลยแอดมินเห็นแล้วชอบอ่ะมันดี มันแบบมหัศจรรย์มากมันดูสวยสุดๆน่าลงเล่นจ จริงๆโอเคพอแล้วเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปรีวิวที่อื่นต่อกันเลยจ้ะเราไปไหนเนาะไปรีวิวตรงไหนโอ้ตรงนี้ก็แล้วกันนี่ไง ว้าวตรงนี้น่าจะเป็นแบบที่นั่ง ย่างปิ้งอะไรประมาณนี้แหละแล้วแต่ทุกคนจะย่างจะปิ้งเนาะ <laughs> โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวที่อื่นต่อ โอเคเมื่อกี้นี้โอ้ฝั่งนี้แอดมินยังไม่ได้ไปดูนี่นะว้าวเข้ามาตรงนี้น่าจะเป็นแบบฟาร์มเลี้ยงไก่ของเราไอ้เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเป็นฟาร์มเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดนะคะทุกคนเนาะน่ารักมากๆเลยจ้า โอเคเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวแอดมินขออนุญาต ไปฝั่งไหนเนาะโอเคลงตรงนี้ดีกว่าลงเล่นน้ำนิดนึงก่อนนะจ๊ะโอ้โห ตายแล้ว ว้าวว้าว จะมีน้ำผุดด้วยโอเคไม่ได้เลยโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมันคืนดีกว่าเราต้องคืนดีกว่านะจ๊ะทุกคนมันคืนไม่ได้โอเคกระโดดต้องกระโดดสองครั้งนะจ๊ะทุกคนโอเคหมู่บ้านของเราก็น่าจะมีประมาณนี้นะจ๊ะตามที่ทุกคนเห็นนี่แหละถือว่าโอเคอยู่นะเอ๊ะฝั่งนี้แอดมินยังไม่ได้รีวิวนี่นะ โอ้โหน่ารักมากๆเลยไม่อยากออกไปเลยอะ นานๆทีเราไม่ได้เที่ยวแบบหมู่บ้านอันนี้จะเป็นแบบร้านขายของชำเหมือนกันโอเคเดี๋ยวแอดมินเข้าไปนี่ก่อนโอเค อันนี้เราก็เข้ามาขายของได้เลยจ้ะ แค่พอแล้วเราก็ไปรีวิวร้านค้าต่อไปว่านี่เป็นอะไรอ่ะเขาจุดไฟทำอะไรอ่ะเผาข้าวหลามเหรอ แอดมินพูดเล่นจ้า โอเคพอแล้วจ้ะทุกคนเดี๋ยวแอดมินก็ออกไปหน้าบ้านอ๋อไม่ใช่ออกไปหน้าบ้านฝั่งนี้ละโอ้ไม่อยากออกไปเลยดูดิโอ้โหสวยงามที่สุดเลยหมู่บ้านของเราอ่ะโอ้โห สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ โอเคไม่เป็นไรเราก็ต้องจากไปนะคะ โอเคแอดมินก็ไปหน้าบ้านก่อน เราต้องให้ไปหน้าบ้านไปลาทุกคนไปให้เครดิตเจ้าของที่ ชื่อเจ้าของคนที่สร้างหมู่บ้านนี้ขึ้นมาด้วยนะคะโอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยค่ะขอบคุณมากๆสวัสดีจ้า